สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดู โอ้บรรยากาศดีรอบบ้านคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีนะคะ มาซองเบิ่งน้องหมวยเพิ่น น้องหมวยเพิ่นตื่นแล้ว ปาเดียทำอะไรลูกมันเร็วๆ โอ้นั่งแล้วแต่งตัวแล้วเหรอติคะคุณหมวย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแต่งตัวแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟาเดีย
ค่ะ
โอ้ยแต่งตัวแล้วแต่เช้าแต่คุณยายเก็บท้อง คุณยายค่ะเข้าห้องน้ำอยู่จนว่าน้องฟาเดียแต่งตัวแล้ว วันนี้ไปในชุดอะไรคะชุดพละ ชุดพละโรงเรียนสีแดงนะคะ เป็นไงน้องหมวยอากาศดีปะ
อากาศดี
ฝนตกบ่มื้อนี้
ตกทั้งคืนเลยค่ะ
<laughs> เมื่อวานจะไปหาหมอมาฝนตกบ่
ฝนตก
<laughs> เป็นไงแสดงว่าแม่ฝนมาดูมาดูแม่นบ่
เศร้าเป็นแม่แรงมันนี้เป็นแม่ฝน
ค่ะบ่ได้เป็นแม่มือแม่ฟ้าเดียบ่
ก็ได้เป็นแม่ฟ้าแดดได้เป็นแม่ฝน
<laughs> เป็นจั่งใดอาการเริ่มดีขึ้นบ่คะ
อาการก็เริ่มดีขึ้นค่ะ
เออ เพิ่นถามว่าเป็นจั่งใดซุมื้อนี้อาการของนางดีขึ้นสมองปลอดโปร่งนะคะรู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ตอนนี้มีความสุขบ่อยู่ได้อยู่กับลูกเนี่ย
มีความสุขค่ะ
เพิ่นบอกว่าให้น้องหมวยเข้มแข็งเฮ็ดจั่งซี้ไปตลอดเด้อเพิ่นเห็นเจ้าส่ายข้าวโอ้ยอยากกินข้าวโฮยเกียเด้ <laughs> เพิ่นว่านะคะน้องหมวยเพิ่นก็มีอาการดีขึ้นนะคะ
อืม
พี่น้องดีวันดีขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเฮาก็ประคับประคองกันไปนะคะเลิกโรงเรียนมาได้สอนการบ้านลูกบ่
สอนการบ้านอยู่ค่ะ
อาบน้ำอาบในให้ลูกบ่
อาบให้ค่ะ
เฮ็ดแนวกินให้ลูกบ่
เฮ็ดให้อยู่ค่ะ
เออพาลูกมีกิจกรรม ที่คลายเครียดบ่
มีค่ะ
อย่างเช่น กระโดดเด้าเก้าชั้นแม่นบ่
แม่นค่ะ อย่างเส้นเต้นหมอลำซิ่งค่ะ
<laughs> หมอลำซิ่งส่วนมากจะพาลูกเจ้าเต้นจั่งใด ถ้าเป็นหมอลำซิ่งน้องน้องเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อดึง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 พี่น้อง
เฮ็ดหมอลำซิ่ง
<laughs> เบ้ยหมอลำซิ่ง <laughs> เพิ่นก็ลางเที่ยเพิ่นก็เฮ็ดให้ลูกเพิ่นอั่นหัวเราะมีเสียงหัวเราะนะคะเฮ็ดให้ตลก
เฮ็ดเป็นหมอลำซิ่ง
เฮ็ดให้ตลกนะคะน้องฟ้าเดียเพิ่นก็ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ชิดแม่หมวยได้แล้วนะคะน้องฟ้าเดียก็บ่มีการบ่ได้กลัวบ่ได้ย้านแม่หมวยนะคะก็เป็นเพื่อนเป็นแม่กัน หยอกกันพี่น้องหยอกกันดีหลายมันนี่ค่ะ ตอนนี้เจ้าก็ทุกอย่างเริ่มโอเค ลงล็อก 100%หรือยัง
ทุกอย่างเริ่มปกติค่ะ
เออปกตินะคะ เอาเจ้าเฮ็ดตาขวางคือมื้อนั้นเฮ็ดจั่งใดก่อ พูดน่ะพี่น้องใบเราแสดงคือได้จั่งใดเอาทากินข้าวสากเฮ็ดจั่งใดก่อทากินข้าวสาก <laughs> เฮ็ดไปพี่น้องความสุขของนางเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะ พี่น้องคะขอบคุณที่คอยส่งกำลังใจให้ครอบครัวคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีน้องก็มีอาการดีขึ้นนะคะมีหยังฝากถึง FC บ่คะ
จ้าขอฝากทั้ง FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามานำมากับขอบคุณค่ ก็สิเก็บทุกคอมเมนต์ทุกหัวใจทุกเสียงหัวเราะนะจ๊ะเป็นกำลังใจเพื่อในการใช้ชีวิตเป็นคนดีของสังคมค่ะ
พี่น้อง FC ว่า ขอขอบคุณแบบใหม่พัชรีจักบาทเนี่ยนะเพิ่นว่า
มาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแบบ พี่ใหม่พัชรีหน่อยอ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ <laughs> พี่น้องมีรอยยิ้มแต่เช้าจ้า